พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย หมวดที่สาม อุทาน ได้แก่คาถาที่พระพุทธองค์ทรงเปล่งด้วยโสมนัสมีทั้งหมดแปดสิบสองสูตร พุทธอุทานนี้มีปรากฏในที่อื่นด้วย เช่นธรรมบท สังยุตตนิกาย เป็นต้น ขอนำมาแสดงเพียงบางสูตร โพธิสูตร หลังจากตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นโพเจ็ดวัน ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ ทรงเปล่งพุทธอุทานสามคราวในยามทั้งสามแห่งราตรี คือในปฐมยามทรงเปล่งอุทานว่า ในการใดธรรมะทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้เพียรเพ่งพินิจอยู่ ในการนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะรู้ธรรมะพร้อมทั้งเหตุ ในมัชฌิมยามทรงเปล่งอุทานว่า ในการใดธรรมะทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้เพียรเพ่งพินิจอยู่ ในการนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย ในปัจฉิมยามทรงเปล่งอุทานว่า ในการใดธรรมะทั้งหลายปรากฏแห่งพราหมณ์ผู้เพียรเพ่งพินิจอยู่ พราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารพร้อมทั้งเสนามารเสียได้ เหมือนดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นกำจัดความมืดส่องสว่างอยู่ในอากาศฉะนั้น พาหิยะสูตร พาหิยะเดินเรือไปค้าขายเรือแตกเกาะแผ่นกระดานลอยไปขึ้นที่ท่าสุปาระ ชาวบ้านนึกว่าเป็นพระอรหันต์เพราะเธอนุ่งเปลือกไม้จึงให้ข้าวและน้ำ ภายหลังมีผู้เตือนสติ พาหิยะรู้สึกตัวจึงเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พบพระองค์กำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ทูลขอให้แสดงธรรมให้ฟัง พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่เวลา พาหิยะรบเร้าให้แสดงจึงทรงแสดงธรรมะสั้นๆ พาหิยะได้บรรลุอรหัตทันที และขอบวช พระองค์ตรัสให้เขาไปหาบาตรและจีวร ขณะที่เดินเที่ยวหาอยู่ถูกแม่โคขวิดตาย พระพุทธองค์ตรัสว่าพาหิยะนิพพานแล้ว ได้ตรัสเปล่งพุทธอุทานว่า ดินน้ำลมไฟ ไม่หยั่งลงในนิพพานธาตุใด นิพพานธาตุนั้น ดาวทั้งหลายย่อมไม่สว่าง พระอาทิตย์ก็ไม่ปรากฏ พระจันทร์ก็ไม่ส่องสว่าง ความมืดก็ไม่มี เมื่อใดพราหมณ์ชื่อว่ามุนีเพราะรู้อริยสัจด้วยตน เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นหลุดพ้นจากรูปอรูปจากสุขและทุกข์ ธาตุสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานธาตุมีสองอย่าง คือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุอาทิเสสนิพพานธาตุ โดยอธิบายว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระลงแล้วมีประโยชน์ตนอันบรรลุแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ภิกษุย่อมเสวยอารมณ์ที่พึงใจและไม่พึงใจ ยังเสวยสุขและทุกข์อยู่ เพราะอินทรีย์ทั้งห้าเหล่าใดยังไม่บุบสลาย อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านั้นยังตั้งอยู่นั้นเทียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะของภิกษุนั้น นี้เราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันตขีณาสพ หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ เวทนาทั้งปวงในอัตภาพนี้และของภิกษุนั้น อันกิเลสตัณหาเป็นต้น ให้เพลิดเพลินมิได้แล้ว จักดับเย็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ หัวข้อที่สี่อิติวุตตกะ ว่าด้วยข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้ สังฆาติสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าถึงภิกษุจะจับชายสังฆาติของพระองค์เดินตามไปข้างหลัง ถ้าเธอมากด้วยความโลภจัด กำหนัดแรงกล้าในกามมีจิตพยาบาทมีความคิดชั่วร้าย หลงลืมสติ จิตไม่ตั้งมั่นจิตหมุนไปผิด ไม่สำรวมอินทรีย์ ก็นับว่าอยู่ห่างพระองค์ แต่ถ้าภิกษุมีคุณสมบัติตรงข้ามจากที่กล่าวมา ถึงแม้เธอจะอยู่ห่างไกลพระองค์ตั้งร้อยโยชน์ ก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระองค์โดยแท้ เพราะเธอย่อมเห็นธรรมะ เมื่อเห็นธรรมะก็ชื่อว่าเห็นพระพุทธองค์ พรหมสูตร พระองค์ตรัสว่า ตระกูลใดบูชาบิดามารดาในเรือนของตน ตระกูลนั้นชื่อว่ามีพระพรหมบุรพเทวดาบุรพาจารย์ อาหุนยบุคคล ซึ่งหมายถึงพระอรหันต์ คำว่าพรหมบุรพเทวดาบุรพาจารย์อาหุนยบุคคล เป็นชื่อเรียกบิดามารดาเพราะท่านทั้งสองเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ถนอมเลี้ยงดูเป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร